ห้องผ่านก็ที่เอาหน้าหานก็จะ ให้เห็นกับมองและกันในห้องหน้าเวทีเป็นไห้ให้หน้ามันเตือนลูกแค่ตึงใส่เสียงดนตรี ได้มองได้แฟนผู้บ่พักดี หมอลำที่ฟ้อนบนเวที โซสุดแล้วมือนี้ให้ว่าวันนี้กำลังเติม เสีย เทิบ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 คนผ่ายหาวันระบายความเอาความอัดเอ้าเราคนผ่านเฮิหาวันระบายความเอาความอัด เฝ้าให้ฟังเขาก็มีใจยืนว่าเฮารักอ่อนแอ อ้าววันทูที่เต้นนะฮะกระต่ายเล็กซอนและเธอก็บอกแต่กลอนลำเพลินเต้นจะตาที่บ้านเตือนให้คนเว้าพื้นบากใจมาเมินหัวใจมันช้ำเหลือเกินจึงขอสะเบินเย้ยสายตาคน คนมองละทนอายไทยบานเชิญเต้ยคนมองละทนอายไทยบานอ้าวคือเขายังละซึมจะเจอ ขอเต้นช่วยคนละงงทั่วบ้านให้ขานสิบ่สนอ้าวเป็นมนุษย์เกินทนรับได้บอกคนหลายใจให้รู้ตัวเสียบ้างล่อเสียงดังก็ฟังปากว่าสนใจตา ผู้ใด บ่ ขอบคุณค่ะ อ่ะขอเสียงคนมักเต้ยได้เลย สุดยอด ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะ
สวดสวดครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพรุ่งนี้ครับเจอกันที่ตลาดมาซิเออบางพลีผู้ใดเกิดเดือนมิถุนาเดือนนี้ครับพรุ่งนี้ชมฟรีทุกคนเลย นะครับพรุ่งนี้นะครับงานพรุ่งนี้แล้วก็แจกทองนะครับอีก2รางวัล ไปพอกันครับเพราะว่าช่วงท้ายของ